ลมพะพายพัดเบืองเมืองลมฉลมผิว วายโยปิวเป็นทางวางดอยแดนดาว ก้าวถึงสาวทั้งหาพระธิดาพญา ใหญ่ เสด็จในแห่งห้องไม้ปองได้คู่ของ อยู่พาพรเสือนองสถิตอยู่เมืองไกล เดี๋ยวนี้ใจประสงค์แห่งพระองค์อวนอาย สติหลายพายเพื่อนประสงค์อวนองค์พี่ น้องไล่จากธานีหาเธอบุญเก้าสา เสียงเท้าเบาขนง
อ่อนนะน้องผู้น้อง กับปองหวมดองกะสาน ไล่นครจอนผัด ทานเมืองจอนดัน แต่หลายวันเที่ยวข่าวดองแล้วเลียป่า คอยเป็นพัญญาลูกพญาผู้เลิศล้น ให้คนใด ดอกสาลือ โอ้ยเพ่งแต่ยินเสืออาย น้องนี่อังพ่อตาย คันบ่เป็นเมียสายเสียเท้าตายเสียได้
ลงทุนไก่ไล่บานพระน้องคานประสงค์พี่ ลูกพญา คนดีสิเอาไผกะบ่เว้า สิเอาได้สู่คน สาธุเด้อ ให้สมฉันดันดนเดินป่ามาหา ขอให้บุญนำพาบ่าวพี่ชายประสงค์ น้อง ขันได้ของจอมเจ้า สิบางเบาความเอา อัง นี่แหละเป็นความหวังขันได้ผัวผู้ ก็ สิชออายอยู่สุวรรณ ย พ่อแม่เอ๋ย
ลูกพญาทั้งหาเสด็จมาเหลือคู มาถึงที่บ้านประตูวังพญาเรียบร้อยแล้วรอเขาเอิญเขาสู่ป่า ตัวฉันพระธิดายุพาพรมาจากนครสาเกต
สาเกียรติร้อยเอ็ด
ตัวฉันพระธิดาทรงโฉมมาจากเมืองเชียงโสม
อืม มาแต่ใส่เนี่ย
ตัวฉันพระธิดาวิยดา เป็นธิดาแห่งเมืองจำปาเพคะ
และยังมีพระธิดาอีกองค์หนึ่งพระธิดาอ่อนอนงสลาพี่น้องเอ้
มาแต่ใส่ พระธิดาอ่อนอนงมาจากเมืองสุวรรณภูมิ
ย ยุใสยุกรุงเทพพุ่นติ
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ด ส่วนฉัน มาแต่บ้านลาดใต้หนองบัวแดง
ว่าแม่นบ้านน้องหอยติ
เนาะบ้านน้องหอยจี เออน้องหอยกับน้องหอยว่าแมงสู่บ้านละมันอยู่ใกล้นะ อ่านสื่อป้ายบ้านไหนกับว่าบ้านนั่นนะพระธิดาเพคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะเฮามาถึงเวียงถึงบ้านแล้ว ตามที่เพิ่นได้ป้าประกาศว่าให้พระธิดาทั้งเมิดทั้งม่วงหรือว่าประชานาราชเนี่ยที่เป็นผู้ยิ่งเนี่ยให้มาเลือกครูตอนนี้บ่รู้ว่าทหารเนี่ยอยู่ใส่กันมามาต้อนรับเราเลย
ผู้ใดสิมาต้อนรับเฮาล่ะบัดนี้
กับแม่นแล้วล่ะ
กระจองมองกระจองมองเจ้าค่ะ
กระจองมองกระจอง
สิมาแล้วหรือเดละเอ้ยโอ้
โอ้ย
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
หอดหน้าเมี่ยงแล้ว
แล้วน้องละ
ฮอดละตี
มึงจะมากระจองมองหยังกระดอกกระเดียเท
มาฮอดได้ฮอดว่าเท
มึงมาเห็นตี
เห็นหยัง
สิงโตนาวัง
ว่ามันนั่นนั่นท้าวเวสสุวรรณ
<laughs> นี่แหละยืนอยู่วัดประตูโค้งวัดลาดใต้
เออกูก็เริ่มสังเกตตลอด มันเป็นพุทธศิลป์
พระธิดาจากเมี่ยงไหนนี่
ฮะ
พระธิดาจากเมี่ยงไหน
เมืองไหนเนี่ย
เมืองนาเนีย
โอ้ยมาจากประเทศนอกพุทธนั่น
โอ้
ถวายบังคมไปครับพระธิดา
โอ้หนาก็คือพระธิดาปะนั่นจี
บ่แม่นธิดาธรรมดานี่นั่น
ธิดาหยัง
ธิดาว่านอน
คืออยู่
ว้า
แล้วบอกตาคือธิดาว่านอน
ปาด เดี๋ยวบางหนาคือพ่อเลย
อันหยัง อันหยัง
เนี่ย
ใส่
ไหน ไปยัง
เจ้าบ่ไปว่องจี
วงไหน
ศิลปินผู้ไทย มาคือพญายวีรพงษ์เจ้าว่า
โอ้ย
บ่เป็นพอวี
ฮะ
คืออยู่
แม่น้อยเด้อนี่แม่
ให้เกียรติมวยผมข่อยแน่
ฮะ
บ่ได้ร้องมักเนี่ยเขา
คือไผกัน
ร้องขอเป็นแรงใจ
โอ้ยแม่น้อย
โอ้ยป้าด
ถวายบังคมเพคะปฏิดาจากหัวเมืองต่างๆหม่อมฉันแม่นมนอดแม่นมอัชราพร้อมเพิ่นพิจิตามายินดีต้อนรับเข้าสู่พระราชวังเพคะ
เพคะ องค์หญิงมาตั้งแต่หลายเมือง
แม่แล้วล่ะ
มือนี่เตรียมตัวดีแล้วไปสิได้เข้าสู่พระราชวังให้องค์ชายเลือกครูมือนี่สิได้พระราชเชิงนะเพคะ
เตรียมตัวดีแล้วเนาะไม่ได้อาบน้ำธรรมดาเด้
อาแบบใด
อาบแนวไหนเอ่ยบอกเขาไปดู
กะคัดแบบสะอาดสะอาดมาอย่างดีแล้วเนาะ
สะอาดกีสะอาด
พี่
โอ้ย คือเบาหล่น
แสดง แสดงว่าใส่โซดาไฟขาด
จนว่าขาวจนพูนพลแม่น้อง
ขาวจั๊วหน้าเจี๊ย
แม่แล้วล่ะ
เอาจังซี่ประกาศก่อน
ประกาศว่า
ยายฝ้าย มาหาเป็ดน้อยที่ร้านยิงปืนด้วยยายฝ้ายอยู่สาย้
โอ ยตายนี่
ไม่ยายฝ้ายไปหาเป็ดน้อยอยู่ร้านยิงปืนด้วย
โอ้ ยคือว่าขังไว้เฮี้ยนผุดเป็ดหน่อยเอามานะมาจะแตก
โอ้ยหลานเพิ่นซื้อเป็ดน้อย ไม่ยายฝ้ายเจ้าอยู่ใส่ว่ามันเมาหัวจักลงคลองละติ เอาจังสี่พระธิดามอมฉันมา สีเชิญพระธิดาเข้าสู่พระราชวังเพื่อทำการเลือกครูเลยนะเพคะ
ดีแล้วล่ะแม่นม
เอา
แม่นม
แม่หยังมานี่
ก้อนที่พระธิดาขนาดสิเข่าประราชวัง
แม่หยังเพื่อนผิด
อ้อนพิจิตตาไม่เลี้ยงต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะคะ
เอา
ไม่ยังล่ะ
แผนกต้อนรับ
ไปแจ้งเพื่อนเออ
ย้ำออกย้ำออกย้ำออก
ไฟต้อนรับตัวนี้ไหม
หา
กราบบางคนทูลพระธิดาอย่ามาใกล้ๆเพื่อนพิษนะคะ
โอ้ยไก่บ่พ่อติ
พอดีว่าเพื่อนพิษนะกับน้องนะมีเรื่องต้องแจ้งให้พระธิดาทราบนะเพคะ
เรื่องเอียงล่ะเพื่อนพีท
พอดีว่าเพื่อนพิษกับน้องสาวน่ะก็ได้คัดเลือกการสมรสในครั้งนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนพิษน่ะมั่นใจเหลือเกินว่าเพื่อนพิษน่ะ สิสวยและพระโอรสต้องเลือกเพื่อนผิดกับน้องสาวแน่นอน พระธิดาทุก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 เมืองเตรียมตัวห้องให้กระปั่นไปเลยนะเพคะ
ปาดโถ พอนะน้อง
ปาดปาด
ป้า นี่ พันผิด พันผิด
แล้วก็
จิตตา
จิต ตา
อีนี่ล่ะ
ตายสอง
อีนี่ล่ะจิตเวช
นี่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  พวกลาน
อืม
พวกท่านเอาอย่างมามั่นใจนะหึ เป็นแค่น้องสาวอำมาตย์ กล้าดีจังไหนมาบอกจังสีกับพวกเรานะหึ
อืม
รู้หรือไม่ว่าพวกเรานั้นเป็นใคร
เป็นไผไหมคะ
เอ้ยขาบอกเขาไปว่าเขาเป็นไผเอ้ย
พวกเราน่ะ
ครับ
เป็นถึงลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
แมน
ปาดโท ฮัดเจียมกะล่าหัวเนี่ยเธอเพื่อผิดจิตตา ต่อให้พวกเธอน่ะสิเข้าไปที่เลือกครูหรือบ่เขาพวกเราก็บ่รู้สึกอย่างดอก
แม่
แม่นบ่น้องเพราะว่า
ที่สุด
พระองค์น่ะก็คงสิบ่ไฟตำไปเลือกของแบบนี้ดอก
ตายบ่
สมน้ำหนา
พี่เพื่อนพี หัวเป็นลูกจากฟ้าสิเพคะพี่เพื่อนพี่เขาเป็นลูกจากฟ้าพระมหากษัตริย์นะเพ
ไปขอโทษเพื่อน
ตายแล้วตายแล้วคนผิดลืมตัวปึ้มผิดน่ะหลงมักพระโอรสเหลือเกินลืมตัวไป
แต่ตัว
พระธิดา
เออ
เอิญผิดกับน้องสาวน่ะลืมโตไปนิดนึงไหมคะ
นิดนึงบอก
แม่นแล้วไหมคะเพื่อนพิดนา ขอกราบประทานโทษพระธิดาทุกๆเมืองนะเพคะ เอิญผิดน่ะนะสิพาเขาพระราชวังแต่งโตงามๆสวยๆเพื่อไปให้พระโอรสเลือกนะเพคะ
กระสันกะเลียวไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เนาะ
เดี๋ยว
ไม่หยังล่ะ
แม่นาง
มาเต็ม
พระโอรสมาแล้วติ
มา
นี่ตีพระโอรส
โอ้ย
โอ้ย
องค์ชายเมืองเขาเป็นหน้าตาอย่างนี้หรือ
โอ้ย
มาแต่เมียงไหนอีก
มาแต่เมืองไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
คัน
เมืองน้องบัวแดงบอก
โบเมนมาตั้งแต่มันหน้าขั้นหากุฏิ
โอ้ยข่อยมาสะอ่อนพระโอรสแท้
ไปลงไป ลงไปก่อนลงไปก่อนพอ
โอ้ยคันพอโอรสเป็นจังซี่กูเผาหีถิ่มเด้อ
ไปเลยนั่นพระโอรสเลือกแล้ว
แต่หัวกับงอกปานนี้หมอยสิงอกซ้ำไหน เอาลงไปนะพี่
เออเรามวนเรามวนถ้าก็มาถามแล้วเรามาหยัง
เรามาเลือกครู
เรามาเรียกครู
เรามาเหลือกเพื่อนผิด
โอ
ค้่อยๆลงเด้อพอ
ย ไปอีกิตเวชมึงไปเอาหัวมึง
โอ้ยนั่นละพระธิดาเพคะเพิ่นพี่สิพาเขาสู้พระราชวังแต่งตัวงามๆนะเพคะ
เอาคัสันน่ะ ไป แม่แล้วล่ะพวกเราน่ะอยากเข้าพิธีเลือกครูจะแย่อยู่แล้วเพื่อ